พี่มาเปิดให้ดูในวันนี้มีชื่อว่าผ่าดงตีนแรงคูณ4ผ่าดงหนามถูกแล้ว มันเป็นอีเวนต์ตีบอสด้วยของรางวัลใหญ่เลยก็คือไซล่าสีทองหรือจะเอาออฟเกลือใครอยากได้อะไรก็เลือกตามใจชอบ
เกลือพี่เกลือสนุกกว่าเกลือสนุก
ถามว่าเล่นไซล่าไหมไม่เล่น
เอาไปประดับไอดี
คือเราต้องตีไอเนี่ยให้ตี
ไอ้เชี่ย
เราตีไซล่าเนี่ยให้เลื่อนลดถึงศูนย์แล้วเราจะได้ของที่เราเลือก2อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง
แรงคูณ4พี่แรงคูณ4เราต้องเริ่มต้นได้845ดิพี่
815มีโอกาสตีแล้ว critical 100 และ215เนี่ย damage ตามเนี่ยเลยของแต่ละราคาจะได้ของเลยนะในห้องเราก็มี CNMO เยอะตีแบบสุด damage เลยกันคือ
ไอพี่
เออโชว์
พี่ผมมีที่ต้องเอาเมาส์ชี้ตรงกลางดาบไว้พี่กลางดาบที่มันไขว้กันตึ้มเลยพี่ตึ้ม
ไม่
ตึ้มตึ้ม
โอ้
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันจะมา
ตึ้ม
เออ
16หน่วยปลายดาบพี่ปลายดาบ
เฮ้ย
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 เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเฮ้ยทำไม8 หน่วย
สะดุ้งสะดุ้ง พี่ทำไมมันลดราคาวะ
อ๋อตีแบบ combo ไง
ไปเว้ย combo รัวๆ
เออ
โอ้8
แปด
แบบ
หน่วย
หน่วย
เออ combo จริง
เฮ้ย16หน่วย
เฮ้ยพี่ผมมี trick อีกนี้
อะไรวะ
พี่เห็นเลขหนึ่งไหมพี่เลขหนึ่งไหม
เห็น
มันย่อมาจากคำว่า one shot เว้ย
100
ไม่ใช่หก
one shot พี่
100 อยากรู้จริงๆว่าจะมีคนตีทีเดียวแล้วเอา
ๆไม่ใช่วันหนึ่ง
เอะเหรอ
critical 100หรือเปล่า
มีพี่เนี่ยเลขหนึ่งย่อมาจากคำว่า one เว้ยแล้วภาษาอังกฤษก็คือ one shot ไงพี่
ถ้ามีใครตีแล้วออก100เนี่ยคอมเมนต์หน่อยอยากรู้ว่ามีใครโชคดีเบอร์นั้นว่า
เออ
ต้องมี combo เลยครับ
ดูเลยนะ
ต้องเร็วกว่านี้
โอ้
โอ้โหเร็วอีก
ครั้งสุดท้าย200ไปเลย
แม่งเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
อ่ะเอ้ยมันตายแล้ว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 
ไอ้บอสตายแล้วไอ้ skin ทองเราใส่ต่อเลยไหมเผื่อจะฟุกออก100เชื่อมั่นเว้ยในดวงของเราดวงของเรามันดีมากๆ
ปึ้ง
ไปแล้วเร็วอีกต้องเร็วอีก
เอ้ยคอมโบมา
เฮ้ย8
แปดหนู
โอ้พี่ต้องโกนหัวเป็นไซตามะ
ผมไม่ได้แล้วตังค์หมด
เอาตังค์หมด ตังค์
200ไง 200
ตังไม่ ไป
200 200 2หน่วยโอ้โห
ปึ้ง
เอาตังค์หมด
เอาที่
เอา
ได้ใส่ลาได้ใส่ลาทอง
ได้ไซล่ามาหนึ่งตัว
แม่อิจฉา
พี่โคตรคุ้ม
เอ้
เฮ้ยแถมทอง
เลยว่ะ
ยแต่เรามีถุงแต่เรามีถุงไอคอนไซล่าไง
ได้ไอคอนไซ ล่าเหรอ
ไซล่าทอง
ว
โอ้ได้ skin แถมไอคอูน
สวย
สวยอ่ะ
พี่คิดว่ามันเป็นการหา skin ทองที่ง่ายที่สุดนะ ถ้าใครดวงดีนี่น่าจะ
ง่ายมากพี่
ง่ายมาก
ตีเดียวแล้วบอสตายนี่ก็ได้
ง่ายมาก
skin ทองทันที
ก็ได้เอา
วู 24 orb
โอ้ย
ฉ่ำ
หน้าสั่น
แต่ไม่มีกุญแจ เมื่อกี้ไปซื้อกุญแจมาเหลือ 250 เอาไว้กันเกลือโจรหินข้ามทาง
เอาไว้เปิดนำโชค กันเกลือกันเกลือเอาไว้กันเกลือมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่แย่ไม่แย่มีสองอันพี่มีสองอัน
เฮ้ย
อ่า
โอ้ 2014 ตั้งแต่เฟิร์น
สโนดาว 2014
กูดีใจอะไร
เริ่มเล่นเกม
สมัยหนุ่มๆอ่ะพี่
โคตรเก่า
รู้สึกแก่
กูเล่นไม่ทันวะเฮ้ย Galaxy Off ป้าป๋าไป 10 ครั้งรวดอะครับ
แล้วกด
Gemstone ออกวะ
เกมออก
Candy Can วิฟจูน วู
อ่า
้ กาลิโอกาลิโอเราเล่นกาลิโอเราเล่นกาลิ
แตกมาว่ะ
ผมชอบอ่ะ
โอ
skin ที่
แย่พี่ไม่เชื่อ
โอ้โห
อุ้ยแดงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
มีแล้วมีแล้ว
เม็ดแดงสองอันคืออะไรกัน
เวิร์กช็อปชาโค
น่าจะ
ไม่รู้จัก
โอ้โหโอเคคอกิไม่ออกแต่
สวย
skin ที่กูมีแล้วนั้น
อันนี้มีแล้วเหรอ
ทีนี้ที่
อุ้ยซินเฉา
ตัว
ตันตะโกน
ไฟดำๆที่มันไฟใหม่
เคนเนน คาราเต เลเวน
ทำเป็นเล่นไปอันนี้เกลืออันนี้
เฮ้
เอ
ย
อเกมมาว่ะ
เอ้ย8เม็ดแล้ว
ม่วง
เฮ้ยเจม
รอบนี้ได้2ก้อนแน่พี่เชื่อผม
เฮ้ย พี่เชื่อเลยพี่จดที่อยู่บ้านโชว์ไป
เฮ้ย
พี่ใจเย็น
ละ
ไปไอใส่หน้าบ้านมันเอา
จะไปไอใส่บ้านโอ้โห10 อัน
โอ้โห
สิบอย่าสิ้นหวังเลยไหนว่าสองเจม
ไหนวะ2 gem
เฮ้ยพี่ 2 gem 2 gem ไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู
อาริอาริอาริ เก็บ
โอ้ย
ช่วงนี้เก็บเข้า meta ได้อยู่
อันนี้สวยอยู่อันนี้สวย
เฮคาริมไฮนูน
เอ้ยอันนี้คาริมอันนี้สวยมากอามาไฟ
นี่ต้องแลกป่ะแบบนี้ต้องแลกแล้วแหละ
มาไฟวิ่งตุกตุกตุก
โอ้เจนเทลแมนนะสุภาพบุรุษมีแล้ว
กินเก่ามาก
จำได้ว่าอามี
โอ้ยาสโอะ
ว้าวยาสู้
ขอบคุณมากครับผมมีแล้ว
มะเร็งเส้นทางมะเร็งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
อันนี้ก็มีอีกแล้ว
อันนี้มันมาให้อาร์มรู้เนาะ
มีอีกแล้ว อันนี้ยังไม่มี เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ๋อเดิม
อย่างนี่
2 เม็ดจริงว่ะโชว์เม็ดแดง2 เม็ดกาลิโอ
เห็นไหมพี่เป็นแดง
เด็กเจมปะไหนอะ
ไงพี่
เฮ้ยสวยนะอันเนี้
เชื่อผม
แต่ดิ
ยสีออฟสุดท้าย
เผื่อมันจะออกเจม
โชว์พี่ให้โอกาสแก้ตัว
พี่มาได้2 เมตรพี่เชื่อผมสิ
เอ้ย เอ้ย2 เม็ดว่ะ
2 เม็ดว่ะ 2 เม็ด
เฮ้ย 2 เม็ดจริงด้วย
2 เม็ดจริงด้วย
2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ด
กินอะไรวะเนี่ย
ไอออฟโง่กันนะไม่ใช่ดูแย่
ดูท่ายิ้มเลยหน้ายิ้มเย้
ยิ้มตามดิ
แต่แย่ยิ้ม
เนี่ย กูเงียบเลยแต่ละอัน
เออเห็นไหมม่วงเหมือนกัน
skin กูใช้ประจำ
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โชว์
เค็มไหม
ไปไอนะมาโชว์อย่างนี้เลย
เค็มจัง
พี่ไปไอหน้าบ้านเราแล้วระวังไว้หน่อย
ไปห้องน้ำไม่ดีไม่ดี
เดี๋ยวผมไปจ้างบริการแป๊บ
อันเนี้ยผมว่า gemstone มาแน่เลย
เอออันนี้ต้องมา
เฮ้ยเปิด3เลยปั้นหรือเราจะลุ้นทีละอันทีละอันนี่หรอมะ
เอาทีละ
สามนี่มันจะเยอะมากเลยพี่
ทีละ โอ๊ย
โอ้โหขอบคุณมากมีทั้งสีทองแล้วก็สีธรรมดาไซล่าสีทองที่
โอ้ทำไมไม่ใส่
ซาเมื่อกี้
เราได้
ภูมิ confirm เลยนะพี่ว่าได้ gem อ่ะ
อ๋อ
โอ้โหกูเพิ่งได้ไป2คลิปก่อน โอ้จีนาแมเป็นคิวคาทัศ
โอ้ อะไร
โอเคโอเค
ไม่ชอบต้นไม้อ่ะ
กดเลยสองอันเลย
เฮ้ยวันนี้ดวงเราไม่ดีว่ะปกติเราจะได้ gemstone รัวๆรอบนี้แม่งได้เม็ดเดียวเลยยา
เออ เนี่ยเลขสองคือ gem สองอัน
อ่ะ
อ๋อไปทำอะไรพี่
เวน
ร้อย
เก็บ
ไอ้
เออโอนมา
เฮ้ยอยากได้อะอยากได้ปะคุณผู้หญิง
โยนมาโอนมา
คุณผู้หญิงทั้งหลายอยากได้กันปะ
สีแดง
โอนมา
ผมไม่เล่นสลกะ
ตัวสั่น
โอ้แอด
อันนี้ไม่สวยเลย
เมน ADC ยังบอกไม่สวยนี่ถึงขั้นไหนวะเนี่ย
ไม่สวย
สวยวะ
สวยดิ
ไม่ซาการเดียนสวยกว่า
เปิดห้องต่อยกันเลย
วัน
โอ้เอสเรียวอันสุดท้ายแล้วว่ะ
ออมอชี้สระเอพี่มันเป็นคำรุ่นต้นจากคำว่าเจมพี่
เจม
เจม
โอ้โห
หูยแต่โอเคโอเค
เฮ้ย
อันนี้ก็ได้เมื่อ 2คลิปที่แล้ว
โอเคโอเค
เคเค
เฮ้ยอะไรเรา
โอ้ขอบคุณที่สวมเขาให้เรา
โอ้โห
โอ้สวมเขาไม่พอเสียสวมฟันให้กูด้วย
มีแต่นักกีฬา
skin ประจำอีกแล้ว
ได้
อ่า
อุ้ยอันนี้สวย
แต่อันนี้สวย
เฮ้ยเอ้ยอัน
อันนี้สวย
อันนี้สวย
นี้สวยนะ
นี่ skin ที่ได้วัน
โอ้โห
โคตรเยอะ
นี้โอ้โห
น้องพูดแล้วอ่ะ
เต็มเลยไล่รีโหลให้หมดเลยพี่
เลือก skin ที่อยากได้กันพี่
ถ้า
เห็นแล้ว
จะได้
กูไปย่อยแล้วถูกตัว main คนดูเขาจะด่ากูวะ
ให้
ปล่อยให้เขาด่าไปพี่
ไม่ได้แล้ว
เราย่อยไปเราย่อย
อ่ะ
skin ที่เรามีเฮ้ยเราชอบความท้าทาย
เฮ้ย มายงมาย่อยอะไร
ชอบการรีโล
ย่อยอะไรวะในสาระว่ะโอ้กดไป
เออ
ไปหนึ่ง
ไป
ฝึก
เออ
โอ้โหได้ CEO เลยออกเกมมา
ไปเลยเราไปเลย
เอาละนะ
อ่า
ปึ้ม
แล้ว
เอ้ยนี่ไงเนี่ยเห็นไหม
เอ้ยคุ้มอยู่พี่คุ้มอยู่
เนี่ย
ตอนนี้เล่นเนี่ยขีดเลเซอร์ยังไม่โดนคีปเลยเฮ้ยกาลิโอมี skin ไฟกับ skin นี้อันไหนสวยกันวะแดงน่าสวยกว่าปะ
ไม่ได้
บายย่อยไปมีแล้วไม่พอไม่พอ ไม่เคยมี skin กาลิโอมาก่อนก็ได้จีสติงใส่ลูกพี่กาลิโอแล้ว
ชอบโชว์
ฉีก
ไม่หน้าตาดีให้เรารวมให้แบบ
ฮะ
skin ใหม่ main support เขาร้องไห้
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
โอ้
อันนี้
ใจเย็น
อาม
ไม่
เอาพี่
ขอร้องเลยว่ะขอร้องเออ
ยามใจพี่มาหรือเปล่า
ใจบาปมาก
ก็สาวๆ main support อะครับ
ใช่ใจหรือเปล่ากล้ากดหรือเปล่า
กล้าโกรธเหรอเม็ดแดงเลยนะ
เฮ้ย เรารู้ว่าคลิปนี้น่าจะมี main สาวๆ main support ดูอยู่ <laughs> เราจะกดยั่วๆยั่วๆไปครับ
กำหมัดแล้วนะ เฮ้ย
โอ้
โยนอันซับแน่โยนอัน
จริงเหรอ
เฮ้ย
ซับแน่
โอ้โหไม่ได้
เม็ดแดงมาแต่ไกลเลยวะ
สวมเขาเลยพี่
สวมเขาให้คนกด
ทำไมเอาสาวย่อยแล้วได้ควายวะ
ยั่วๆไปจ้า สาวๆไม่ถูกใจสิ่งนี้
รู้สึกไงมั่งรู้สึกดีไหม
ว่า
รู้สึกดีมาที่ได้บูลลี่สาวๆ <laughs> skin แดงๆนี่พี่มีแทบหมดละเอาย่อยดีกว่าตอนนี้อยากได้ skin เฮคาริมสวยปะมีคนบอกว่าเฮ
สวย
ใหญ่
คาริมสวย
เขาโคก
ดูมจุติ
ปึก
ตัวแดง
ซึม
ซุ่มยังรอพี่ขอเลือกหนึ่ง skin ที่แบบว่าคิดว่าอยากได้ก่อนดูหน้าดูตา
ตุ่มเอาเม็ดแดงรวมกันเมื่อกี้ก็ได้กีกี้เลยนะพี่
มีมา
เฮ้ยโชคชะตาน่ะกำหนดพวกเราให้หมดเราจะเอาทุก skin ไปรวมกัน
เจอได้
ห้องมันเลยว่ากีกี้พี่
ไป
ไหนๆก็ดูคลิป
พอดีเลือกยาก
ไหนๆก็ดูคลิปเกลือกันแล้วต้องเกลือให้สุดเลยกีกี้หนึ่ง
ปึก
กีกี้ที่หนึ่งเฉพาะ
แปะ
เยอะเฮ
จัดเป็นอัลติเมท้
เอ้ย
ย
เฮ้ย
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 งงวะ
เกลือเลยเกลือ
วอด
มันไม่กีกี้
อ่ะ
โอ้โหกี
เฮ้ย
กีกี้วะ
กี้
กีกี้ก็ได้
กีกี้
กีกี้มาจากพรีเมียม
กีกี้จริงว่ะ
น่าเกลียดน่ากลัวมาก
เฮ้ยเขาเอากล่องมาให้เราเปิดเราอาจจะได้
ตัวอะไรเนี่ย
gemstone ก็ได้นะเว้ยนี่ gemstone ท่องไว้ gemstone โชว์พี่ให้โอกาสแก้ตัว
เฮ้ยสวย
โอเค
กีกี้ตอนที่ 2
อ่ะ กีกี้ตัวที่สอง
เอ๊ะ
โอ้โห
ม่วงมาเชีย
โอ้ยดูซิกแพค
ไอ้นี่ก็ตามหลอกหลอนก็ไม่รู้คลิปเอาจนได้กูเพิ่งย่อยมึงทิ้งไป
เนี่ยพี่ดูมันยิ้มให้เด็ก
โอ้ไปเว้ย skin main เลอบองกับ main นารวมกัน กับฐานไฟอย่างมอไฟ อุ้ย
โอ้แบบนั้น
เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห
รอรอกิกกี้ตัวที่3
ยานลบ
เมื่อกี้เป็นกิกกี้อัพเลเวล
โอ้โห
โอ้ย
สวย
อัพ
เข้าสเปซอาร์
มันก็ skin เม็ดฟ้านะทำไมมันดูแบบง่อยๆ main ADC ว่าไงมั่งครับ ADC Fusion กับป่าเอานะเอานะไปแล้วนะ ADC
ไป ดีกระป่าแก๊งได้ไหม
ADC กับป่าวู
โอ้ยนี่สวย
้ คนบ้าเท่านั้นที่จะเอาเม็ดฟ้าราคาแพงๆมารวมกันแบบนี้
ฟ้า
ไป
มีอยู่คนเดียวแหละ
เรารู้คนดูชอบดูอะไรเกลือๆแบบนี้เอาไปเลยสโนเดย์มาเฮ้ยอันนี้สวยนะอันนี้สวยสุดของ
แต่อันนี้สวยอันนี้สวย
ใกล้เคียงกัน
บาซาฮาสายหุ่นยนต์ว่ะอัปเปริออสไม่เคยเล่นไม่ชอบหน้ามัน
อันนี้สวย รักอาร์มก็มี รักก็มี
ไปเลยรวม เซตหุ่นยนต์ โอ้โหเอาเป็นเรออน
สเปซอาร์สวยนะ
เอานะ
อ๋อเม็ดแดงเหรอ
ไปเลย
เอาแดงไปย่อยไป
อัพไป
กดยัง
ไปเลยอะไรเนี่ยเอา
แล้ว
skin แดงออกสีแดง
เออออกสีแดง
โอ้โห สีแดงจริงๆ
หมายถึง
แดงแป๊ดเลยวะ
หมายถึงธีมอะ
จะเป็น skin มันเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราสรุป RP ที่เสียไปกับ skin ที่ได้มารวมราคามูลค่ากันแล้วว่าคุ้มหรือเปล่าขึ้นตรงนี้เลยไปคิดกันเอาว่าคุ้มหรือเปล่านะได้มาหลาย skin เลยแต่มันโชว์แค่5 skin ว่าแต่พวกเราที่ดูอยู่อะ <laughs> อยากได้ skin ไหน
อยากได้ทุกอันเลยอ่ะโดยเฉพาะ
อยากได้
ก็สายล่าสีทองสิพี่
เอ
ได้หน้าสีทองเหรอ
แน่นอนไฮไลท์ของกิจกรรม
ใช่เหรอไฮไลท์กิจกรรมนี้
ไม่เคนเทกว่า
ได้ skin ทอง skin เดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย
มันคืออีเวนท์ที่หา
อ่า
เออ
skin ทองได้ง่ายที่สุดเลยที่เหลืออยู่กับดวงถ้าดวงไม่ดีก็โบ๊ะตังไป
ไม่ต้องไปเสีย
1,800 ได้ชัวร์
เกมเขาเปิดโอกาสให้ใต้โต๊ะแล้วก็ต้องทำพี่
ตีบอสตายรอบที่2ก็จะได้ skin แดงอีกรอบแต่ว่าเราไม่มีบุญขนาดนั้น
ดูจาก damage เมื่อกี้ก็น่ารักใช้ได้